โอ้นี่อันยาก ขวดอะไร
ขวดน้ำเขียว
อ๋อ มันแข็งหน่อย
แต่มันแห้งแล้ว
เออ
น้ำในนั้นมันแห้ง
เออ มันหมั่นเคี้ยวมันไม่พอใจวันนี้ไม่ได้ปล่อยให้ไปไหนนาน
เพื่อนแล้วเขาก็ล้างหน้าบ้านกัน
เออ
ไปให้เขาแช่งเขาด่า
อืม ไปเดินอยู่นั่นแหละ
เราก็ไม่อยากให้มัน
กัดขวดกัดปาก เดี๋ยวพอออกแล้วเลิกแหละ เปิดปาก เปิดปากขวดก่อน <laughs> มันเป็นหมาอะไรที่ต้องเปิดปากขวด <laughs> อ่ะเลิกแล้ว <laughs> ไม่เอาแล้วเห็นไหมพอเปิดปากได้ไม่เอาแล้วเนี่ย เอ๊ะจะเป็นอะไรอย่างนี้ล่ะ เปิดปากขวดแล้วเนี่ย แล้วก็ไม่เอาแล้วไปแล้ว จะไปไหนอีกล่ะ ฮะ ไม่เอาแล้ว พอแล้ว เยอะแยะหมดแล้ว
พอแล้วตุเนอ
พอแล้วเข้ามานอนได้แล้วมา เอาไปอีกอะจะไปอีกอะจะไปไหนอีก จะไปไหน จะไปไหน อย่าดื้อสิ โอ้โห นี่ เออ อ่ะ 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 งั้นขึ้น อ่ะ เออ โอเค โอเค อ่ะ เปิดพัดลมนะ อ่ะ อุ้ย อึ๊บ อ่ะ เปิดพัดลมให้แล้วนะเฝ้าหน้าบ้านนะ รู้ป่ะ